อ้าว น้องมีตัง น้องมีตังวันนี้มาที่วัดนะครับ มากับแม่นะครับ เดี๋ยวจะมา เอาหญ้าให้ โคนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีคนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปนะครับ ให้คนอื่นเขาให้ก่อนให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ นี่ครับ น้องมีตังอยู่กับคุณแม่นะครับ วันนี้เรามา ที่วัดสามงามกันนะครับ เดี๋ยวสักพักเราจะเอาหญ้าไปให้โคนะครับ นะครับ น้องมีตังก็ ทานน้ำก่อนนะครับ หกมาแล้วลูกหกมาแล้ว เห็นไก่ไหมเนี่ยลูก เห็นไก่ปะไก่ พูดที่ไก่
ไก่
เออเก่งมาก เก่งมากไก่ บาย นกเนี่ยมีตังมาดูนกนี่นก นก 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 เห็นนกป่ะ เห็นนกป่ะ นก เห็นนกป่ะ นี่นก นก นี่นก นกอยู่นี่ นี่นกอยู่นี่ มาดิ มาดิ มาเดินมาดิ เดินมาดิ เอาแก้วไหมพ่อ เอาเดินมา เดินมา เดินมา นี่นก เห็นนกป่ะ นก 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 นก
ไก่
นก
บัก
นก
บัก บัก
มานี่ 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 อ๋อมีคนอยู่ มานี่ก่อน อย่าเพิ่งไป นั่นบอไปไปดูบอป่ะ ไปดูบอ เดินไป เดินไป บอ ดูบอ
ยาย
มา มานี่ มานี่ มานี่ก่อน ช้า